ครับ สวัสดีครับ บ่าวต่ายสายเลาะครับ วันนี้ก็มาเลาะอยู่ สวนป่าครับ วันนี้มาออกกำลังกาย ยามเช้ากันนะครับ วันนี้ ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มๆนะครับ อาจจะมีฝนตกนะครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันหยุด ก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายนะครับ ครับ ก็ส่งกำลังใจ ไปถึงทหาร แนวหน้าทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นการ หยุด ยิงหยุดปะทะนะครับ ชั่วคราวนะครับ ก็ ต้องรอดูสถานการณ์นะครับ ว่าจะมีการปะทุขึ้นมาอีกรอบไหมนะครับ ยังไงก็ ส่งกำลังใจให้ ทหารนะครับ ชายแดนแนวหน้าทุกท่านนะครับ ที่ปกป้องอธิปไตย ของประเทศไทยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมี โดรนนะครับ โดรนไม่ทราบฝ่ายนะครับ บินมาในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่า อันตรายนะครับ การถูก เข้ามา สังเกตการอะไรต่างๆนะครับ ในทาง ทหารนะครับ ทางการทหารก็ถือว่า ต้องเฝ้าระวังนะครับ แล้วก็ค่อนข้าง เสียเปรียบนะครับ ยังไงก็ ขอให้ทหารทุกท่านนะครับ วางแผนนะครับ วางแผนการจัดการต่างๆนะครับ เรื่องของโดรนนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้ว จะทำให้เกิดความ สูญเสียได้นะครับ บ่าวต่ายก็ขอกำลังใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ก็มาออกกำลังกายด้วยกันครับ วันนี้ลมพัดเย็นนะครับ พัดเย็น เหมือนจะมีฝนหรือเปล่านะครับ ก็ นะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ช่วงนี้ก็โปรโมทหนังนะครับ ก็รายได้ก็ จะเข้าสู่ แปดสิบ ล้านนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ ถือว่า ในยามยามนี้นะครับ เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ก็ต้อง ผลักดันกันเต็มที่นะครับ ทุ่มเทกันเต็มที่นะครับ ครับก็ช่วงนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทั้งวงหนึ่งวงสองก็เตรียมนะครับอย่างน้อยก็เตรียมความพร้อมแล้วนะครับ ในการที่จะเปิดฤดูกาลนะครับ สำหรับสาวน้อยวงสองก็จะเปิดก่อนนะครับช่วงนี้ก็ซ้อม นะครับซ้อม การแสดงต่างๆนะครับของฤดูกาลใหม่นะครับ ส่วนสาวน้อยวงหนึ่งก็จะเปิดที่หลังนะครับ ก็เตรียมพบกับ การแสดงชุดใหม่โชว์ใหม่นะครับ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวงหนึ่งวงสองนะครับ ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จนะครับ ครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวบ่าวต่าย ออกกำลังกายสักหน่อยนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็รู้สึก ล้าๆเหมือนกันนะครับ ครับก็เดี๋ยว ไปวิ่งกันก่อนนะครับ ไม่รู้จะได้เวลาสักเท่าไหร่นะครับ ครับเดี๋ยวเจอกันครับ ครับวันนี้ก็บ่าวต่าย ปฏิบัติภารกิจช่วงเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับออกกำลังกายเช้าๆวันหยุดนะครับ วันนี้ไม่มีฝนนะครับ ตอนแรกเช้าวิ่งได้ระยะทางนิดนึงนะครับ ครับก็ หนึ่งสัปดาห์นะครับก็มาออกกำลังกาย กันสักครั้งหนึ่งนะครับ ความแข็งแรงนะครับแล้วก็ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์นะครับ ช่วงนี้สถานการณ์ทางชายแดนก็ยังถือว่า ยังไม่มีการปะทะนะครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ครับเดี๋ยวดูเวลานะครับที่บ่าวต่ายออกกำลังกายวันนี้ ได้ ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ครับก็ระยะทางวันนี้บ่าวต่ายก็ ครับ ประมาณสิบห้ากิโลนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยครับวันนี้ ช่วงเช้าๆตอนนี้ก็อากาศ เริ่มร้อนแล้วครับแสงแดด มาแล้วครับเดี๋ยวต้องเดินทางกลับครับ ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับ ช่วงนี้ หลังจากเหตุการณ์ชายแดนสงบลงนะครับก็ ภาคประชาชนก็ออกมาทำมาหากินกันนะครับ ตามปกติครับ แต่ก็ต้องเฝ้าระวังนะครับสถานการณ์อาจจะเกิด เหตุการณ์ขึ้นได้ทุกเวลานะครับเพราะช่วงนี้ก็มีโดรน ฝั่งตรงข้ามนะครับ บินเข้ามาสำรวจพื้นที่ของประเทศไทยอยู่ตลอดเวลานะครับ สถานการณ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ต้องเตรียมพร้อมเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว นะครับ ฝั่ง ประเทศไทยนะครับ ก็ต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์เหมือนกันนะครับ คือสถานการณ์ ไม่ อาจจะไม่คาดคิดนะครับ เกิดขึ้นได้เสมอครับ ก็ พร้อมอพยพแล้วก็ ดูแลตัวเองได้ทุก เวลานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับผม ครับบ่าวต่ายสายเลาะนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องทหาร ชายแดนแนวหน้านะครับ ทุกหน่วยทุกนายนะครับ ก็ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่แล้วก็ ขอขอบคุณที่ดูแลปกป้อง ประเทศไทยนะครับ เป็นกำลังใจให้เหล่าทหารกล้าทุกนายนะครับ จากบ่าวต่ายสายเลาะครับ